สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindphp เนื้อหัวข้อในวันนี้จะมาเสนอเรื่อง Internet of Things หรือเรียกอย่างว่า IoE Internet of Everything Internet of Things คือการที่ นำทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารวมไว้ในอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน การ โดยสาร การเดินทาง ก็สามารถเข้ามา ใช้กับอินเทอร์เน็ตได้ครับ แต่ย้อนไปถึงประมาณ 50 ปีที่แล้วก่อนที่อินเทอร์เน็ตจะเกิดมา เขาจะเรียกอินเทอร์เน็ตตัวนี้ว่า พาเน็ต โดยสหรัฐอเมริกาเป็นผู้คิดค้นขึ้นมา โดยมีมหาวิทยาลัย เข้ามาเชื่อมโยง การใช้อินเทอร์เน็ต บนระบบเครือข่าย และแพร่ขยายไป Internet of Things แบ่งออกเป็น 10 ชนิด 1 ที่เรารู้จักกันในนามว่า WhatsApp หรือว่า Guard Watch WhatsApp คือนาฬิกา อัจฉริยะที่ สามารถ บอกเวลาเราได้ วัดคลื่นหัวใจของเรา หรือว่าการออกกำลังกายว่าเดินกี่ก้าว วิ่งกี่ก้าว ว่าลดแคลอรี่เท่าไหร่ และส่วนของแว่นตานั้น จะบอก ถึงกิจวัตรประจำวันเหมือนกับโทรศัพท์ของเรา โดยที่เราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สมมุติว่าเราจะ ไปที่ที่หนึ่ง เราใส่แว่นตัวนี้ มันก็สามารถบอกแผนที่ที่หน้าจอนั้นได้เลย และ ส่วนของ Smart City คือการ ที่ เป็นเมืองที่ support ทุกอย่างไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ที่ติดไฟแดง หรือว่าเหตุ การเกิดรถชนกัน สมมุติว่ามีรถ ชนที่ถนนเส้นหนึ่ง และตัว IoT นี้ก็จะแจ้ง ไปให้เครือข่าย หลักทราบว่าเกิดอุบัติเหตุ และให้แจ้งไป สถานีพยาบาล อันนี้เขาก็จะเรียกว่า Smart City ส่วนของ Smart Home คือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ทีวีหรือตู้เย็น ไม่ว่าจะแอร์แล้วก็เครื่องดูดฝุ่น ก็สามารถ ใช้กับอินเทอร์เน็ตได้ สมมติว่าเรากำลังจะกลับบ้าน ระยะทางห่างประมาณ 3 กิโลใช้เวลาประมาณ 15 นาที โทรศัพท์ก็จะแจ้งให้กับ แอร์ที่บ้านทราบ ว่าอีก 15 นาทีเราจะถึงบ้านแล้วนะ ให้แอร์เตรียมเปิดแอร์ไว้รอเลย ว่าเจ้านายจะกลับบ้าน แล้วก็จะยกตัวอย่างเครื่องใช้ในครัว สมมติว่ามี เตาไมโครเวฟ เราจะทำกับข้าว หน้าจอที่ไมโครเวฟก็จะแจ้งว่า เราสามารถทำกับข้าวอะไรได้มั่ง มันก็จะ ไปลิงก์กับตู้เย็น ว่าเหลือ อะไรมั่ง โดยที่ตู้เย็นนั้นก็จะเซ็นเซอร์สแกน ว่า เรามีเนื้อ มีอยู่ 5 ชิ้นอย่างเงี้ยครับ ว่าชิ้นไหนจะหมดอายุก่อน มันก็จะให้เลือกชิ้นนั้น ว่าไข่ใบไหนจะหมดอายุก่อนจะให้เลือกใบนั้น ต่อมาก็จะมาพูดถึงเรื่อง Industry Internet คือกระบวนการการผลิตอุปกรณ์ต่างๆ โดยใช้ อินเทอร์เน็ตเป็นตัวควบคุม ส่วนมากจะใช้ ในโรงงานพวก ผลิตเครื่องยนต์ เครื่องบิน ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวควบคุมว่า โรงงานหนึ่ง ส่งมาว่าเราต้องการ เครื่องยนต์เครื่องนี้ และทีนี้ก็ให้ตัวอินเทอร์เน็ตเป็นตัวควบคุมทั้งหมด ต่อมาเป็น smart card คือ อินเทอร์เน็ต เป็นการควบคุมไฟฟ้า ทั้งเมือง ก็ได้เริ่มนำมาใช้แล้ว โดยการแจ้งว่า ไฟฟ้าบ้านนี้ขาด มันก็จะส่ง ข้อมูลกลับไปหาศูนย์ ว่าจุดนี้ไฟฟ้า ขาด ต่อมา เรื่องของ Connected Car คือการเอาอินเทอร์เน็ตเข้าไปอยู่ในรถ หน้าจอของเราก็จะเห็นพวก GPS แต่ส่วนใหญ่ ต่อมาก็จะมีระบบ เซ็นเซอร์ ระบบกันชน แล้วก็ ตอน 2 ปี 3 ปีมานี้ก็จะมีระบบ รถที่ขับเองโดยไม่ต้องมีคนขับ ก็อย่างที่บอกตอนแรกว่า สมมุติว่าเรากลับบ้านอย่างเงี้ยครับ แล้วเราขี่รถมาจะถึงบ้านอีก 15 นาทีอย่างเงี้ย รถมันก็จะแจ้งให้ ประตูบ้านว่า รถเจ้านายกำลังจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็แจ้งพวกของใช้ภายในบ้านว่า เจ้านายกำลังจะกลับบ้านแล้วนะ ให้เตรียมเปิดแอร์เปิดไฟไว้เลย เหมือนเป็นอุปกรณ์คุยกันเองอะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่อง Connected Health คือการช่วยเหลือ โดยที่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวช่วยเหลือเหมือนกัน มันก็จะไปเชื่อมโยงกับหัวข้อแรกคือ Smart Watch สมมติว่าเราใส่นาฬิกา Smart Watch อยู่ แล้วเราเกิด เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ Smart Watch ก็จะแจ้ง ไปกับ Connected Health ว่า ผู้ชายคนนี้อายุเท่านี้ แล้วก็ชื่อเจ้าของของนาฬิกา ว่าเป็นโรคหัวใจอยู่ที่ไหน ก็จะแจ้งไปกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะ มาช่วยเหลือได้ทันเวลา ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Smart Farming คือการนำ IoT เข้ามาช่วยในเรื่องของฟาร์มหรือเกษตรกร คือถ้าเกิดเป็นเรื่องของฟาร์มปศุสัตว์ก็จะเกี่ยวกับพวก ฟาร์มโค ฟาร์มแกะ ฟาร์มไก่ โดยที่มีระบบเซ็นเซอร์ภายในโรงงาน ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมการให้อาหาร หรือตรวจโรคของสัตว์ได้ ถ้าเป็นเรื่องของฟาร์ม เป็นเรื่องของเกษตรแบบปิด ก็จะ ควบคุมเรื่อง อุณหภูมิ เรื่องการให้น้ำ เรื่องปุ๋ย เรื่องออกซิเจน อันนี้เป็นส่วนของฟาร์มนะครับ ส่วนต่อมาเป็น Smart Retail เป็นการนำอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยในเรื่องของการขาย ในตามห้างสรรพสินค้า โดยการที่ เรา จะหา ของชิ้นหนึ่งในห้าง เราต้องเดินหาทุกซอยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถ โหลดแอปตัวนี้มา แอปของ Google เพื่อใช้ในการหาสินค้า โดยที่ว่าเราพิมพ์ชื่อสินค้าไปปุ๊บ มันก็จะบอกเลยว่า อยู่ซอยไหน เดินเลี้ยวทางไหน แล้วก็จะบอกเลยว่า สินค้าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Smart Supply Chain คือ ผู้ผลิตสู่ผู้ขาย ผู้ผลิต สามารถบอกผู้ขายว่าสินค้าส่งถึงแล้ว หรือผู้ขาย ขายสินค้าหมดคลัง แล้วก็จะส่งข้อความหาผู้ผลิตโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเป็นตัวควบคุม อินเทอร์เน็ตเป็นตัวควบคุมหมดทุกอย่าง ทั้งหมดนี้ ที่พูดมาก็จะ กล่าวถึงเรื่อง Internet of Things ครับ